ข้าวมาส่งค่ะ อุ้ย ไม่ต้องตกใจในความสวย ความสวยพี่ไม่ใช่ความสวยหนู
นมที่สั่งได้แล้วค่ะ
นอกจากริ้วล้อและเองตัวท็อปเลยนะ
อย่ากดให้หกสิรู้จักประหยัดน้ำบ้าง
อุ้ย มีที่ไหนสั่งของให้เจ้าของบ้านยก ประกอบให้เรียบร้อยนะชายในตำนาน
อย่าตำนานครับ เดี๋ยวมันละเอียด
ซึ้ง
อุ้ยเอา เอาศอกกดไปทำไมอ่ะ
เจ้าหนูเราต้องซื้ออะไรเข้าร้านบ้างเนี่ยหมูไก่น้ำมันไข่ ข้าวสารน้ำปลา
คุณย่าอย่าลืมซื้ออาหารแมวด้วยนะครับ
ครับเจ้าหนูเราหมอนัดทีเมื่อไหร่เนี่ย
วันจันทร์ครับ
อ้าวแล้วตังย่าอยู่ไหนเนี่ยฮะ
อยู่ในเอี้ยมไงครับขายของ
คนแก่หลงหลงลืมลืมวู้ พันเดียวเราจะพอซื้อไหมเนี่ยโอ้โหต้องหกเจ็ดอย่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่าง
ขอโทษด้วยนะครับย่า
อ้าวแล้วขอโทษย่าเรื่องอะไรลูก
หนูทำงานเยอะไม่ได้เพราะหนูแขนเจ็บครับ
โอ้ยอย่าไปคิดเยอะเจ๊แก้วทรงพลัง
หนูอยากหายไวๆไปช่วยย่าครับ
โอ้ยไม่ต้องกลัวหรอกไอ้เรื่องช่วยน่ะเดี๋ยวหายได้ช่วยแน่ตอนนี้ต้องดูแลตัวเองไปก่อนนะรู้เปล่า ดื่มน้ำให้มันเยอะๆจ้ะหนูเอ้ย
ขอบคุณครับ
อ่ะถือดีๆเดี๋ยวหก นอนพักให้เยอะๆนะงานที่เหลือเดี๋ยวย่าทำเอง
เดี๋ยวหนูให้เพื่อนไปช่วยครับ
โอ้ไม่เอาหรอกลูกจะไปเดือดร้อนเพื่อนเขาเลยเขากลับจากโรงเรียนต้องทำการบ้านอย่าไปวุ่นวายเขาเลยครับ
ครับ
เพื่อนไม่สบายเราซื้อของมาเยี่ยม อ้วนเปิดประตูให้หน่อยสิ เจ้านี่เปิดประตูช้าซะด้วยรู้จักเจเอลโรน้อยไป อ้าวเพื่อนมาไม่สนใจด้วย เฮ้ยขออย่างเดียวไม่ฟรีหรอมันผิดสูตร เอ้า โอ้โหทำตามคำขอซะด้วยอ้วนมีของมาเยี่ยมด้วยนะ โอ้โหเจ้าตัวนี้พอมีของมาเยี่ยมนี่รีบเลยเหรอ
เออกลับไปเถอะไม่อยากได้หรอก
โอ้ยหน้าหันจับมือจับไว้แน่นเลยนะ
เออเออกลับไปเถอะ
เป็นไงบ้างสบายดีปะ
โอ้โหถามไม่คิด
ใช้สมองสิคนแขนเจ็บอะจะให้สบายดีเหรอ
เออว่ะ
ยิ่งเครียดเครียดอยู่ไม่มีคนมาช่วยคุณย่า
จะมาเล่าเรื่องนี้แหละ
คุณย่าแก่แล้วเดินไปส่งข้าวไกลเราเป็นห่วง
ไม่ต้องห่วง
เอ้าจะไม่เป็นห่วงได้ยังไง
นี่ใคร
ใครอ่ะ
โอ้ยเจเอลโรไงสั่งลูกน้องอ่ะไปส่งข้าวให้แล้วเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ไม่เห็นภาพอ่ะไหนอ่ะ
แหงนขึ้นไปดูดิ
คอแห้งไปซื้อน้ำดีกว่า
หนูนิดจะไปไหนจ๊ะ
สวัสดีค่ะคุณย่า
จ้าพอดีย่าจะไปส่งข้าวอ่ะเจ้าอ้วนมันแขนเจ็บย่าไม่อยากใช้มันเยอะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะซอยไหนคะเดี๋ยวหนูนิดไปส่งให้
บ้านพี่เล็กอยู่ปากซอยหนึ่ง
ได้เลยค่ะคุณย่าส่งมาให้หนูเลยค่ะ
จ้า
สองกล่องนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ข้าวผัดกล่องละสี่สิบสองกล่องก็แปดสิบลูก
ค่ะ
ย่าฝากหน่อยนะลูกนะ
ได้ค่ะคุณย่า You're welcome คุณย่าขำทำไมคะ
อ้าวก็หนูนิดบอกให้ย่าขำอ่ะ
You're welcome ค่ะคุณย่า
อ้าว
หนูนิดคนดีแต่เราช่วยไม่ได้อะไรเลยนะ ข้าวมาส่งค่ะ อุ้ย ออกมาหนูตกกระจายเบิร์ดเลย
ไม่ต้องตกใจในความสวย ความสวยพี่ไม่ใช่ความสวยหนู
แรงแรงมากนะคะเราสวยคู่กันไม่ได้หรอ
ได้สิคะเพราะเราสวยคู่กัน เท่าไหร่คะ
แปดสิบบาทค่ะ
พี่ให้ร้อยหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะเพราะเราสวยคู่กัน
นี่ค่ะ
แล้วเจ้าอ้วนหายไปไหนไม่มาส่ง
แขนหักค่ะมันป่วย
อืมขอให้เพื่อนหายไวๆนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอ้โหนางเป็ดมันขยันขนาดนั้นเลยเหรอ
อยู่ต่อหน้าคุณย่าจะไม่ขยันได้ไง
อุ้ย ยังไม่ได้ไปส่งนมให้ลูกค้าเลย
นี่ใคร
ใครอ่ะ
รอบสองนะนะรอบสองนะนะไม่ต้องห่วงค่าใช้ริ้วล้อไปแล้ว
ไม่เห็นภาพขอดูหน่อย
แหงห้าบาทห้าบาท
อะไรนะ
โอ้ยแหงขึ้นไปดูข้างบน
เออ
เพื่อนเจ็บแขนมีเหรอหนูนะจะไม่ช่วย นมที่สั่งได้แล้วค่ะ ถ่ายรูปสักหน่อยภารกิจเสร็จแล้ว ยิ้มหน่อยสิกล่องนม ทำไมเองไม่ยิ้มอ่ะ
ยิ้มสิ
เอานี่หนูเงิน
ขอบคุณค่ะ
ได้เงินแล้วเอาไปจะอ้วนดีกว่า เอ๊ะหรือจะเอาเข้ากระเป๋าดี เอ้ยไม่ได้หรอก
น้ำตาจะไหลเพื่อนขยันมากเลยนะ
ร้องไห้แค่ท่อนสองท่อนก็พอไปสักสามสี่คลิปมันยาว
ยังไม่ได้ไปกรอกน้ำให้คุณย่าเลย
โอ้ยปาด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 
อ้าวปวดเหรอ
พูดแล้วมันมาเลย ใช่กินหมูสับปะ
โอ้หมายโอ้โหหมาเน่าเลย
ไม่ต้องห่วงเอ่อข้าใช้เจ้าลี่กับปุกกี้ไปแล้วอยากดูไหม
เออดูดูดู
ข้างบน
นี่ทำไมเองไม่ยกตะกร้า
คิดจะช่วยเพื่อนอย่าเกี่ยงงานได้ไหม
เออเออเออ
นิดนิดหน่อยหน่อยมือเองไม่มีกระดูกหรือไงหืมคำพูดเองเยอะนะจำไว้อย่าเรื่องมากเวลาช่วยคนอื่น
จ้า
ยืนงงอะไรอ่ะวางตะกร้ากดน้ำดิ
รออยู่เลย
อุ้ยบางอาจมาลอบแลบ
หมั่นไส้เว้ย
รีบกรอกน้ำเลยค่ะ ทำไมไม่หยอดเหรียญบาทก่อนนะกี้
Shut up เอ็งทำอะไรอะลี่
เอ็งบอกให้ซิทอัพ
โอ้ยเขาบอกให้ shut up นอกจากริ้วล้อและเอ็งตัวท็อปเลยนะ
อย่ากดให้หกสิรู้จักประหยัดน้ำบ้าง
สอนเก่งจริงๆเลยมายืนทำมา
ไม่ชอบยืนดู ไม่มีฝีมือในการกดอ่ะเอาไป เอาไปดิ
เก่งแต่ใช้ไม่เคยทำนะเองอะ
กดเข้าไปดิกี้
โอ๊ยจะกดทำไมเนี่ย
ตะกร้าของฉันด้วยลูกน้อง
ค่ะ
ฮ่าความฉลาดหลอกมันกรอกน้ำให้
รู้จักปุกกี้น้อยไป
เฮ้ยอย่าให้มันช้านักนาควรจะไปร้านเสริมสวย
แป๊บหนึ่งค่ะพี่น้อนคนสวย
สวย ทำงานอะไรให้มันไวๆหน่อยนะกี้คนฉลาดเขาจะยืนดูค่ะ
เราจะเอากลับแค่ขวดเดียวสบาย
ๆเสร็จแล้วเรียกด้วยนะจะไปเสริมสวยแหละ
ปากดีก็ถือหนักๆกลับบ้านไปคนเดียว
กี้ กี้เสร็จยัง อ้าวเฮ้ยมันหายไปไหนอะอย่าบอกนะมันทิ้งให้เรากลับบ้านคนเดียว อ้าวเฮ้ย น้ำเต็มเลยน้ำเต็มเลยนางตัวร้ายหน่อยแน่แล้วฉันจะยกกลับบ้านยังไงอะเยอะขนาดเนี้ยไหนลองดูหน่อย อุ้ยไม่ไหวเว้ยหนักเจ้ากี้นะเจ้ากี้ สู้หน่อยเว้ยเพื่อนหิวน้ำ เจ้ากี้หน่อยแน่ฉันยกอยู่คนเดียวได้ยินไหม
อืมมันขยันจริงๆนะสักวันต้องตอบแทนเพื่อนๆ ลืมส่งโต๊ะคอมให้ลุงรักชิม
ไม่ต้องวงกลมมีรู
เอ่อโดนัทเหรอ
โอ้ยห่วง เอ็งไม่รู้จักห่วงหรือไง
ตอนแรกนะจะตอบตะกร้า
โอ้ยไปดูภาพข้างบนดีกว่าไป
ยามเพื่อนเจ็บชายก็ต้องมาส่งของและประกอบเพราะชายคือนักซ่อมบำรุงในตำนานอย่าตำนานนะเดี๋ยวมันจะละเอียดไป อุ้ย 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 อุ้ย
จะโวยวายทำไมไม่ได้เป็นคนยก
เออผมเห็นลุงแหละผมเลยร้องแทนครับ
มีที่ไหนสั่งของให้เจ้าของบ้านยก
มีที่นี่แหละครับเพราะผมยกไม่ไหว
แล้วบอกเป็นชายเดอะฮงเดอะฮัก
ผมไม่ได้เป็นวันนี้เพราะผมไม่ได้ใส่ร่างนั้นมา
เฮ้ยเหนื่อยเว้ยเดี๋ยวลุงไปหาข้าวกินอะไรเย็นๆกินด้วยประกอบให้เรียบร้อยนะชายในตำนาน
อย่าตำนานครับเดี๋ยวมันละเอียด
ไม่ตลกด้วยแล้วประกอบให้เรียบร้อย
ผมไม่ใช่เตารีดครับเพราะผมเรียบไม่ร้อย
ฮ่าจริงๆไม่ไปกินข้าวแล้ว
เอาก็ดีครับอยู่เป็นเพื่อนผม
ไม่เล่นด้วยแล้วท้องมันร้อง
ร้องเพลงอะไรครับ
โอ้ยไหลสุดหมดแล้วประกอบให้เรียบร้อย
ระวังเดินชนประตูนะครับ
เฮ้ยอย่าทักสิหิวก็หิว
ลุงมาชิมผมจะต่อได้ไหมน่ะ โอ้โห เราจะประกอบได้ไหมน่ะ เหลืออีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะจบงานละ โอ้โห ประกอบไปเหมือนโกหกเฮ้ย ไม่ได้ใช้จะทำไม่ได้นะจ๊ะท่านผู้ชมเมื่อยแล้วนั่งพักก่อน
อ้าวเป็นไงถึงไหน โอ้โห ไวเกินนี่คุณต่อเองหรือครับเนี่ยไม่น่าเชื่อไวกว่าผมอีก
ถ้าพูดอย่างเงี้ยผมยืนขึ้นเลย ผมต้องยืนและลุงมาชิม
คุณยืนขึ้นมาทำอะไร
เนี่ยมันกินครับ
โอ้โหคุณประกอบได้ไงครับเนี่ย
ผมดูจากแผนที่
ที่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ไปไปไปประกอบให้เสร็จ ยื่นมาให้ผมทำไมอ่ะ
ผมก็หิวข้าวเหมือนกันนะครับประกอบเองที่เหลือ
แบบนี้ก็ได้เหรอครับท่านผู้ชม
ซึ้ง
อุ้ยเอาเอาศอกกดไปทำไมอ่ะ
อ๋อแล้วทำไมไม่พูดอ่ะ เรื่องราวทั้งหมดที่เพื่อนๆช่วยเจ้าอ้วนก็มีแค่นี้ละค่ะไม่ต้องเช่านะเดี๋ยวก็หาย โอ้ย
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
เพื่อนเจ็บพวกเราต้องช่วยกัน
ก่อนจบคลิปถ้าเพื่อนๆอยากให้ทำเรื่องอะไร
คอมเมนต์บอกกันมาเยอะๆเลยนะคะ ได้ข่าวว่ายกน้ำคนเดียวเหรอ
เออปุกกี้มันทิ้ง
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ครับ